คือโรงงานตรงเนี้ยโรงสองเนี่ย มันไม่ได้เป็นกินน้ำยาง แต่โอเคกินแอมโมเนีย
ไป
แต่โรงงาน โรงแรกนะเป็นกิ
ครับ
ย่างกินเหม็นเลย
นยาง นะกินยางแล้วก็กินมันออกยางด้วย
กิน
ครับ
หัวนะ
ซึ่งนี่คือประมาณโรงงานนี้นี่ก็เราก็ไม่ทำ
ครับ
โรงงานนู้นผมสนุกแต่บาดผมว่าผมสนุกกันแหละเดียวว่าเห็นจริงๆคือเราทำไมก็ได้คือได้ข้อรองให้คุณนัก
ครับ
กินไม่ต้อง
ครับ
ไปลง งานเราก็แนะนำมานั้น
ครับ
แต่ถึงโรงงานนี้เรามาปั๊บเราไม่บอกกินนี่เราบอกกินนี่ไปกินนี่ก็มันไม่ได้ก็ต้องชาวบ้านที่โรงงานเราติดต่อไปเลยผลกระทบ
ครับ
ตามคำร้องเรียน
อืม
นะครับนี่คือข้อเท็จจริงระหว่างสองโรงงานที่เราเข้ามาตรวจสอบ นะครับ ก็จากโรงงานที่ให้ความร่วมมือ
ครับ ครับผม
นะครับขอบคุณไปยังอุตสาหกรรมจังหวัด ครับขอบคุณไปยังอบจขอบคุณไปยังอบจนะครับถึงนโยบายนี่นโยบายของสสเดชก็เป็นของ
ครับ
ครับ
ครับผม
ที่เป็นใหญ่ที่ยินแต่ก็ ผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
แต่ไปถึงรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญมา
ครับ
รัฐบาลเขาพยายามมุ่งเน้นให้โรงงานสีเขียว
ครับผม
นะซึ่งเราเองนโยบายเราก็คือให้โรงงานอยู่ได้ชาวบ้านอยู่ได้ไงเราก็อยากให้โรงงานเนี้ย
ครับ
ได้เปิดผลผลิตมากๆเราเข้าใจว่าโรงงานเป็นแหล่งสร้าง GDP ให้กับประเทศ
ครับ
นะครับแต่ว่าในเมื่อชาวบ้านลองเรียนลงทุนมาแล้วเนี้ย เราก็มีความจำเป็นต้องทำตามหน้าที่นะครับบางที่เรา คำทุกดาทุกตำนี้แทนโรงงานโดยซ้ำ
ครับ
แต่ทำผือในเมื่อเหตุมันคือการโรงเรียนเราก็ต้องตรวจสอบกัน โรงงานก็เปิดใจเปิดรับให้ความสะดวกนะครับเราก็ได้เอาข้อมูลข้อเท็จจริงนี่ก็รายงานสักคน นะครับพอโรงงานนี้เข้ามาก็ได้ปรับปรุงเพิ่ม
ครับ
เนี่ยปรับปรุงตลอดเลยเนี่ย
บ่อบำบัดขยาย
ครับ
ปรับปรุงตลอด
ได้ครับ
ครับซึ่งกลิ่นน้ำยางที่ว่ากลิ่นน้ำยางจริงๆอ่ะเราไม่ได้กลิ่น
ครับ
เราได้กลิ่นแอมโมเนียกลิ่นบ่อ แต่ที่ว่าพวกเรากลิ่นกันอยู่นะครับซึ่งไอ้นี่คือการ ทำ ของโรงงานก็จะนะโอเค
ครับ
ค่ะ
ซึ่งทางนี้มีอะไรมั้ง
ก็ตามที่คุยกันนะว่า
ครับ
กลิ่นที่เราได้เนี่ยคือแบบไปกินน้ำย่างที่เหม็นย่างแรงเนี่ยก็คือมันไม่ใช่กินแอมโมเนียนะคะเมื่อคืนเนี้ยแต่ว่าพอเข้ามาในเนี้ยมันก็จะได้แบบเมื่อกับแอมโมเนียมากกว่าที่จะเป็นน้ำย่างที่เหม็นมันเมื่อคืน
อืม
มันก็เลยได้รู้เลยว่าเออตรงไหนที่ว่าเขาทำ
คือบริเวณพื้นนี้บ่บำบัดเราเข้าใจคือมันต้องมีกลิ่นนี้อยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีกลิ่นนี้คือไม่ใช่บ่บำบัดแต่การเข้าใจ
ครับ
ไม่ใช่โรงงานด้วย
เดี๋ยวเราอยู่ตรงนู้นมันไม่ได้รับกระทบนะไม่มีกลิ่น
ครับ
ไม่มีกลิ่นก็ยืนตรงข้างล่างนู้นก็ไม่มีกลิ่น
ครับ
พอเราเดินผ่านตรงนี้มันมีกลิ่นแค่เอง
ติดบ่อนะ
เนี่ยกัดที่ตรงนี้
ครับ
ตอนนี้ก็บำบัด
ครับเป็นบ่อที่ประกาศบ่อแรกด้วยแล้วก็บ่อที่สอง
แล้วก็ เพิ่มออกซิเจน
ซึ่งธรรมดาเป็นบ่อแรกอาจจะไม่มีกินบ้างพอเรามีน้ำเสียข้าวตลอดมีข้าวออกข้าวออกครับ
คือตรงนี้ก็ภาพคือพยายามย้ายกลิ่นนั้นกลิ่นยาง
ครับ
ลอยบางทีช่วงจังว่าอากาศต่ำใช่ไหมมันก็ไปตกตีชาวบ้าน ชาวบ้านนั่นเองคือเราทำหรือก็ได้เนี่ยย้ายชาวบ้านได้รอง ใช่ไหมก็ได้เขียนนั่นเลยครับ ซึ่งเราดีใจเนี่ยไล่เดือนแล้วครับหลังจากมาตรวจพบครั้งนั้นนะ ถ้าจำได้แต่อาจารย์ก็ฟังมาที่
ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ยไม่เคยมีเลย
ครับ
การลงเรียนลงทุกไม่เคยมีเลย
มันจะมีมาที่เดียว
นั่นนะ มาเราก็อย่าพูดเต็มแกก็ไม่บายใจตั้งการไว้ทีเดียว
นั่นแหละ มีอะไรคือผมได้ใน Facebook บางในไลน์บางเมื่อคืนเนี่ยที่ว่ามีการโรงเรียนเรื่องกินตะกี้นะแต่ก็โรงกินนะหน้าเดิมๆด้วย
อืม
ชื่อคนนั้นก็รู้เลยว่าคือใครคือใครบางครั้งก็บอกว่าปกติของเขาแต่บางทีคนอื่นมีเขาอาจจะมีแต่คนที่ว่าอีกคนนึงเลยที่เขามีกินเขาสัมผัสดีแต่เขาไม่มีโรงเรียนเลยนะครับเขาเงียบ
อืม
แต่เมื่อคืนมาคนมาปุ๊บทีเดียวเป็นประเด็น
ต้องตั้งใจพยายามพยายามแก้ไขไปนะ
ใช่ แต่ว่าด้วยจิตไม้ของผู้บริหารที่นี้ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้ก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆด้วย
อืม
ก็ทำไป
ก็ตั้งแต่บางมาอยู่ตรงนี้นะเขาก็ปรับปรุงเยอะเลยนะ
จนดีที่สุด ใช่ครับ ไม่ใช่เรื่องบอมเสียอย่างเรื่อง CSR เรื่อง
เออเสื้อผับ
ทำผลประโยชน์ให้กับชาวบ้านเรื่องอะไรล่าสุดก็ฉีดวัคซีนไปให้กับชาวบ้าน600คน2โดสไปมาแล้ว
ค่ะ
ถึงเข็ม3เตตอนนี้โรงงานเราฉีดมาแล้ววันนี้ถึงทำล่าสุดก็แจกข่าวสารเรื่องถุงยังชีพให้ผู้กักตัวโควิดไม่ว่าจะเป็นในเขตของอบตเขามีเกียรติอบตเขาบังล่าเทศบาลของแง ก็จัดทำให้มากเลยครับ
คือถ้าชาวบ้านข้างนอกสุขภาพดี
ครับ
พนักงานเราก็สุขภาพดีไม่ใช่เราว่าสุขภาพชาวบ้านเดือดร้อนไปไม่คำนึงถึงสุขภาพของชาวบ้านนี่ไม่ได้ครับมันสิทธิมันเหมือนกัน
คนงานคนงานชินนะ
เหมือนกันครับ
ก็ชินนะ
ครับโอเค
ได้
ครับขอบใจได้เราไปรูปแบบไปนะ
เลย